คือขั้นตอนของการดัดแหนบนะครับ ต้องดัดเป็นช่วงๆนะครับ อันนี้คืออันที่ดัดแล้วนะครับ อันที่ดัดแล้วเราก็ไม่ดัดให้มันให้มันเป็นรอนหรือให้มันหักนะครับ ก็ต้องมีความใช้เวลานิดนึง นะครับ ต้องปรับไปทีละส่วนทีละส่วน การที่เราจำเป็นจะต้องดัดนะครับ เพื่อ อันนี้มันเป็นวิธีการโหลดรถวิธีการหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าลองกล่องแล้วแล้วกล่องนั้นอ่ะอ่ามันยังสูงอยู่ เราต้องดัดแหนบช่วยเพื่อให้รถแต่มันมี ความนิ่มนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปดึงกล่องเยอะอะแหนบมันก็ยิ่งโค้ง นะครับ เพราะนั้นในการทำรถแต่ละส่วนเราก็ต้องมีความพอดีในการทำนะครับ ต้องไล่ไปช่วงหน้าช่วงท้ายช่วงกลางช่วงหน้าช่วงท้ายช่วงกลาง ไปทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับ แล้วก็วัดค่าออกมา อันนี้ โหลดรถนะครับของตัว Dmax สองพันยี่สิบ นะครับ ลูกค้าใส่กล่องมาแล้วสองนิ้วนี่กล่องสองนิ้ว เราก็เลยมาทำการ ดัดแหนบให้อีกประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ พร้อมกับเปลี่ยนครอบดุมสวยๆนะครับ สนใจงานจัดทรงโหลดรถนะครับ งานคุณภาพก็ติดต่อกับทีมงานเราได้ครับ สามสี่ เรซซิ่งช็อป ครับผม